สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เดินทางมาให้มาหน้าหาคุณยายไล่อีกคือเก่าค่ะได้ยินว่าคุณยายไล่นี่ฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชมกะมาติดตามแนวทางคือเก่าเนาะค่ะเนาะงวดผ่านมาตัวเลขของคุณยายไล่นี่กะ เข้าเต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดตามเนาะค่ะเนาะมารอบนี้แอดก็มาตามอีกคือเก่าค่ะคุณยายเพิ่นฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดได้เลขตัวใดดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านกะ มารับชมรับฟังตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายนำกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พาเดินทางมาหาคุณยายไล่อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะคุณยายฝันต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นจังไดเนาะค่ะงวดผ่านมาเนาะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณยายเนาะคุณยายเข้าเต็มๆเลยค่ะ 46ค่ะท่านผู้ชม
จ้า เต็มเลย ในทั้งล่างทั้งบนเลยลูก
ค่ะ
ค่ะ
ก็แม่ก็บ่ได้หยังดอกทุ่มที่ 11
ค่ะบาดนี้ได้ยินว่าคุณยายฝันอีกแอดก็เลยมาตามอีกคุณยายเป็นจังไดคุณยายฝันว่าจังไดรอบ้นี้
โอ ยฝันละแม่ก็ฝันเนาะฝันต่อวีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าไปเก็บบักหอย แม่สิเอาบักหอยขม เก็บไปเก็บไปพ่อพ่อใหญ่หัวงอกดอก เจ้าเสี่ยวเก็บอันไอ้หยังล่ะ เอาบักหอยโซลี่พ่อใหญ่อยากได้บักหอยโซลี่แม่เอาบักหอยขมแล้ว เออ
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นบ่ทันได้หลายเนาะบักหอยไหนก็เอาไปยังพ่อใหญ่ เออ แม่พ่อสิหาไปอีกอยู่เพิ่นว่า หาไปอีกได้หรือบ่ได้บ่ได้ก็สิเอาน้ำโตเนี่ยเพิ่นว่า เพิ่นบอกเฮานะเอาโลดเอาโลดบักหอยหยังก็เอาโลดแม่ก็เลยว่าแม่ได้หลายบักหอยขมหลายกว่าบักหอยโซลี่
ค่ะ ค่ะ
แม่วาจั่งซี้
ค่ะ
เพราะว่าเขาเก็บไปต้มไปแกงไปแล้วเขาว่าจั่งซี้เออคำบ่ได้อีหลีก็จะเอาน้ำคุณใหญ่เนี่ยล่ะวะพ่อใหญ่น่ะ
ค่ะ ขอถามคุณยายเนี่ย พ่อใหญ่ผู้เก่านั่นบ่
เก่าเขาบ่เก่าแต่ว่าบ่สูงปานใดพ่อใหญ่นี่
เป็นคนใหม่บ่
คนใหม่แน่
บ่
ป้ายมันเบือนหนากันเนาะ
ค่ะ
ผู้เก่าเพิ่นสูงได้
อืม
ค่ะเพิ่น
เพิ่นสูงเพิ่นใหญ่ได้
ค่ะ
ตัวนี้ซ้ำกลางพ่อใหญ่นั่น
ปานกลางเนาะ
เพิ่นมาใหม่ไปจังเนาะ
อืม
มาใหม่
เออเพิ่นอยากได้บักหอยเด้
บ่
ค่ะ
เราเก็บบักหอยโซลีตามให้ตามหน้าตำอิดไกลกันไหนแม่ก็แนม ว้าพ่อใหญ่ก็เก็บบักหอยคือกันกับแม่บ่วะ ก่อนไปคนไปแล้วยางมาหาแม่ได้บัด ก็เลยคอยไปถามกันจังไหนถามกันไหนนี่กับพ่อใหญ่นี่
หากินพอกัน
หากินพร้อมกัน
ไก่ยับเข้ามายับเข้ามามาหากันมาถามกัน
มาหาเพิ่นมาหาแม่ใหญ่
ค่ะ
อันหาหยังพ่อใหญ่ โอ้ยพ่อใหญ่ก็หาบักหอยหอยหยังหอยโซลี่แล้ววะ
อื
แล้ววะ
ม
โอ้ยพ่อใหญ่หอยโซลี่ไม่มีบ่เขาเก็บอันนั้นอันนี้เฮาวันซี
ค่ะ
หอยได้ก็เอาไปหยังแม่ได้หอยขมหลายได้ข่อยได้หลายเด้ เฮาได้หลายได้บักหอยขมนี่พ่อใหญ่บ่ทันได้หลายเด้
อืม
อีสานเฮาเอิ้นบักหอยจูบเนาะ
เออคนไทยอื่นมาหอยขม
ค่ะ
อืมค่ะ
เออมาหอยโซลี่
บักหอยจูบ
เออคำว่าได้อีหลีก็จะเอาน้ำใหญ่แล้วว่ะ จะเอาบักหอยขมน้ำแม่ใหญ่ได
ค่ะ
เอาโลดพ่อใหญ่เอาโลดบักหอยยังก็สร้างคนเถาะแม่ใหญ่วังซี
ค่ะ
ค่ะก็มางุ่มน้ำกัน
ก็งมกันเฮียงกันไปตีล่ะ
แต่ว่าคุณยายงุ่มแล้วหันบ่ได้แบ่ง
อืม
บ่เอาหาไผหามัน
หาไผหามันเนาะ
เออแม่ใหญ่ได้หลายเด้บักหอยขม
ค่ะ
พ่อใหญ่บ่ทันได้หลายคือแม่ใหญ่ได
อื
พ่อใหญ่น่ะ
ม ว่า
ก็เลยบอกเราว่าเจ้าอย่าไปตีเอาบักหอยนั่นหอยนี่หอยยังก็เอาโลด
แต่ว่ามันได้
ค่ะ
มันได้อยู่เราก็ได้เฮาก็ได้เพราะว่าเราบ่ได้หลายเท่าเฮา
ค่ะ
เฮาได้หลายกว่าเราบักหอยขมมันหลายกว่าบักหอยโทลีแม่วางซ
ค่ะอื
ี
ค่ะค่ะ
ม
บาดแม่ก็แปลวางได้ล่ะบัด ห้วยสองคนก็บอกว่าสองแล้ว
เด็กคุณยายบ่
เด็กคุณยายนี่ล่ะ
สองคนคุณยายก็แปลสอง
สองแล้ว บักหอยก็ห้า
บักหอยหา
เออ แม่แปลให้เขาเนี่ย250
อืม
250
เออบักหอยใหญ่ๆได้เป็นศูนย์ซะ
ศูนย์เลยศูนย์คุณยาย
เอามาแต่ไสแม่นบ่
เอามาจากใส
เอามาแต่ไสเอามาแต่บักหอยโซลีพ่อใหญ่
อื
มันมุ่น
มันมุ่น
ม
มันใหญ่มันมุ่น
ก็เลยตีเป็นศูนย์
ค่ะ
อืมค่ะ
หอยห้าหอยหกก็ได้ลูก
หอยหาหอยหกก็ได้
โอ้ คน
ค่ะ
เออผู้เฒ่าน่ะเพิ่นจังได๋ก็เรื่องของเพิ่นแล้วผู้เฒ่ามีบ่เก่า
ค่ะ
เก้าคันเอาเก้านำหน้าเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
956ก็ได้
อื
เท่านี้ละเดียวเท่านี้ละ
ม
เดียวเท่านี้เพราะ
บ่เอาหลาย
ค่ะ
ว่าผู้เฒ่านั่นคุณยายก็สิตีเป็นเก้า
เก้าคือกัน
บักหอยนี่ก็บักหอยหา
บ่หอยห้า หอยห้าหอยหก
หอยหาหอยหก
ค่ะ
56ก็ได้956ก็ได้ได้นี่มันเข้ากันเลยได้นี่
อื มค่ะ
เออแต่ว่าหอยเนี่ยเป็นศูนย์แม่ตีเอาซื่อหรอก50นั่น
ค่ะ
มักมันบ่
มักอยู่
คันสองตัวนี่ก็คือ50เนาะคุณยายเนาะ
50กับ52
อืม50 52
95 ก็ได้956มันก็เข้ากันแล้ว
เออค่ะ
ให้ตัดเอา
ตัดเอาตัวไปสิไปอันนี้
ตัดเอา
ค่ะค่ะ
เห็นหมอนผ่านหันเห็นบ่
ตัดหน้าตัดหลังเนาะ
อื
<laughs> ว่าหลายตูนบ่หลายดอกสุนี่บ่หลายบ่ให้หลายเลยสุนี่
ม ค่ะ
ถ้าเบิ่งจะคงสุดท้ายเท่านั้นล่ะ
ค่ะ อื
พุ่งเลยคงสุดท้าย
ม
ค่ะ
นี่มันเข้าได้เลยนี่
เอาเป็นว่า
งวดเบิ่งหันคุณยายก็ว่าเลขอยู่เลย
โอ้ก็อยู่แล้วเนาะ
มาเอาก็ว่าอยู่
ค่ะ
11 12 13ขึ้นไปก็ได้แม่วางที่ตัวล่ะ
ค่ะ
มันอยู่อยู่สุนี่ก็อยู่ได้
เอา เป็นว่าตัวเลขของคุณยายนี่ก็คือ250
250 ครั้งแรก
แล้วก็956เนาะคุณยายเนาะก็
จ้าจ้าแม่แล้ว
คัน ผู้ชมหรือว่า FC ทางบ้านอยากซื้อตัดหน้าตัดหลังก็ตัดเอาในนี้ล่ะเนาะคุณยายเนาะค่ะ
ตัดหน้าตัดหลังเลยบ่เรียกหลายหลายตัวดอก
หรือว่าสิบ่แปลนำคุณยายเนาะ
ค่ะหรือว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแปลกแตกต่างว่า
เออ
แปลแนวนี้มันบ่แม่นนี่คุณยายต้องตัวนี้มันจั่งสิแม่นก็คอมเมนต์มาแบ่งปันเนาะคุณยายใต้คลิปเนาะค่ะแต่สำหรับคุณยายไลเพิ่นตีให้นี่
ห่วยสั่นตัว แต่แม่ปัน แม่แปลเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
250
แต่คุณยายเพิ่นตีให้นี่ก็คือ250
956
956เนาะคุณยายเนาะ
เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ต่ออีกได้นี่
ตัวเลข อื
ครั้งที่6อ่ะเบิ้งลองเบิ้ง
ม งวดนี้เป็นงวดที่6เนาะคุณยายเนาะ
งวดที่หก
ค่ะท่านผู้ชมคุณยายไล่
มันสิเข้าตัวใดล่ะบ่รู้จัก
ตัวเลขของคุณยายที่ปล่อยไปนี่ก็เข้ามาแล้ว5งวดซ้อนค่ะงวดนี้เป็นงวดที่6เนาะคุณยายเนาะก็มารอชมรอลุ้นไปนำกันว่าตัวเลขของคุณยายสิเป็นจั่งใดค่ะท่านผู้ชมแต่เก่าปล่อยออกมาตัวเลขของคุณยายไล่นี่ก็บ่เฮ็ดให้
จ้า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 
FC ทางบ้านผิดหวังล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็รอชมรอลุ้นในโค้งสุดท้ายอีกเนาะคุณยายเนาะ
โค้งสุดท้ายลูกยังรอโค้งสุดท้ายเบิ่งเพิ่นสิให้จังไดอีกตามความผันแม่นี่
ค่ะว่า คุณยายนี่
โค้งสุดท้าย
สิมีฝันจั่งใด
โค้งสุดท้ายแล้วแต่เพิ่นสิให้
เข้าตลอด
เข้าตลอดที่ละโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ เลขอยู่ก็บอกตั้งแต่โค้งแรกฮอดโค้งสุดท้าย
โอ้ยอยู่แล้ว
ค่ะ
ตามลูกหลานมาเอาทำอิฐแม่ก็นั่งเขาโพงเนาะ
อื
ลิงมาเอาก็นั่งเขาโพงยาวๆอยู่เรื่อยๆหนึ่งแม่ก็บอกสิได้
ม
ค่ะ
ค่ะ
เอาโตเดียวเนาะแม่ใหญ่โตเดียวล่ะ เอาวันสิ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ได้แล้วลูกได้แล้ว
ค่ะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของคุณยายไล่ค่ะ 250 956ค่ะท่านผู้ชม
งามเลยนี่ เนาะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ชุดนี้ให้งามคักเลยจ้า
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับ
น่ะ
แม่ก็มักอยู่
คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะไปลูกให้ร่ำรวยเด้
ค่ะ
ะ
อชิบซาบันซาหาบันลือเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ค่
ครูบาอาจา
ะ
ะ
รย์เจ้าที่เจ้าทางแม่เจ้าท่อนี่ มาขอกินขออยากเพิ่นให้อยู่แล้ว
ค่
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เสียหน้าเสียตาดอกเจ้าที่เจ้า
ะ
ค่ะ
ทางนี่
เพิ่นให้คือเก่านั่นล่ะเนาะคุณยายเนาะ
เพิ่นให้คือเก่า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สั่นผู้ขาบ่ได้พันต่อวิกดอกค่ะ
ค่ะ
ค่
แต่
ค่ะ
ะค่ะ
ว่าให้ไปเอานะแม่ก็พันจังซี่ไปเอาที่ลูกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แม่พันได้ไปเอาเท่านี้แม่น่ะแล้วแต่ลูกแต่เต่าจะไปเอาอีกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันบ่หลายตัวดอก
ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่
ค่ะ
ะขอบคุณ
ะ
ไป
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะเนาะ250 956ค่ะประจำงวดวันที่1ตุลาคม2566ค่ะคุณยายไล่นี่ฝันเห็นผู้เฒ่าค่ะท่านผู้ชมไปงมบักหอยว่าซั่น ไปงมบักหอยได้บักหอยขมหรือว่าบักหอยจูบบ้านเฮานั่นล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคันภาคกลางเพิ่นก็สิเอิ้นว่าหอยขมแล้วก็หอยเชอรี่นำค่ะ กะคุณยายเพิ่นว่ากะผู้เฒ่าผู้นั้นกะ ขอบักหอยเพิ่นเพิ่นงุมได้บ่หลายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณยายเพิ่นก็เลยตีเป็นตัวเลขให้250แล้วก็956ค่ะท่านผู้ชมก็ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาสำหรับตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะเนาะหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านว่าแปลแนวนี้มันบ่แม่นก็แบ่งปันมาได้ใต้คลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตัวเลขของคุณยายนี่เข้ามาหลายงวดซ้อนแล้วค่ะ5งวดซ้อนเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็เป็นงวดที่6ค่ะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของคุณยายไล่เด้อค่ะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะโชคดีกับตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ